ายคนสงสัยเหลือเกินมาอาธมาตราดแล้วเนี่ยนะ ยังไม่ข้ามไปเกาะอาจจะมีทะลงทะเลชายหาดสวยๆให้เที่ยวว่าเปล่าล่ะเออมีดิครับแหม่คู่แล้วเขาเตรียมจัดเอาไว้ให้แล้ว รับรองเลยว่าสวยแล้วก็โรแมนติกสุดๆอ่านะ
หากว่าเธอคือฟ้าฉันคือทะเลจะเปรียบทะเลดังความมั่นคง หากแผ่นฟ้าเป็นรักที่ซื่อตรง ทุกทุกสิ่งจะคงนิรันดร์ ไม่ต่างกับเรา
เป็นไงคุณผู้ชม เราไม่ต้องข้ามไปเกาะ เราก็มีชายหาดให้เดินเล่นตรงนี้บ๊อบบี้
สายนุ่มมากเลยนะ
ทรายเหมือนแป้งเด็กอ่อนเลยบ๊อบบี้ดูดู
เห็นไหมผมชอบเล่น
ดูที่นี่ชื่อว่าหาดทับทิมจ้ะบ๊อบบี้จ๋า
แล้วลง ผมแนะนำนะอยู่ในตราดสองวัน
เออนอนสองคืน
นอนสองคืน
อยากไปเกาะก็ไปเกาะสองคืนอู้ตายแล้วใช้ชีวิต
เกาะช้าง ใช่
ไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทำอะไรก็เที่ยวอย่างเดียว
เที่ยวอย่างเดียวเลย
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมกับสองเรา
แล้วลงจะลงน้ำหน่อย
หาดทับทิมสวยมากคุณผู้ชมครับ ออกจากตัวเมืองตราดมานะครับ มาทางอำเภอคลองใหญ่นะประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรนี่ไม่เท่านั้นนะ ที่นี่นั้นยังมีรีสอร์ทหรูหราซ่อนตัวอยู่ คู่เลิฟจะพลาดได้ไง
คืนนี้เราจะพักที่นี่ คุณกฤษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บ๊อบบี้สวัสดีครับยินดี
ครับสวัสดีครับโอ้รับตรงนี้เลยนะ
ยินดีรับหน้าประตูเลยครับ
ครับ
ยินดีต้อนรับสู่เซ็นทราชานทะเลตราดครับ
โอ้
ค่ะ
หน้าหาดเราเป็นจุดเด่นหาดทรายสวยเม็ดแป้งละเอียดจิ๊บเลยใช่เลยครับ
ใช่ โอ้
มาดูเข้ามาดูเข้ามาดูว้าว
ย
ไม่ต้องตกใจว่าคู่เลิฟตื่นเต้นอะไรคุณผู้ชมครับ คุณกริชนั้นแอบเซอร์ไพรส์จัดดอกไม้ไว้ให้เต็มห้องเลยครับแหมอย่างกับส่งตัวเข้าห้องเข้าหออะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น
โอ้ โอ้โหสุดยอดคล้ายๆเรามาฮันนีมูนอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะคุณบ๊อบบี้คะคืนนี้เราจะสวีทหวานวีวีกันอยู่ในนี้เลยนะจ๊ะ
อันนี้ จะค่อยทานแซนด้วยวันนี้
บ๊อบบี้รู้ไหมตื่นขึ้นมาคุณสามารถเห็นทะเลเลย
ด้านนอกจะเป็นจากุซซี่ริมหาดครับ
ว้าว
โรแมนติกสำหรับคู่เลิฟเลย
เดี๋ยวแมนจะเล่นตรงนี้เลยแมนมันยังลงเลยถ้าแมนลงอ่างนี่ผมจะลงอ่างนู้น
โอเคโอเค
ก็
ฮู้ฮู้
ก็อยากให้คู่เลิฟพักผ่อนให้สบายครับเต็มที่ครับ
อืม โอ้ขอบคุณมากครับครับ
มีอะไรให้รับใช้ยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
คุณกฤษ
ครับ
ครับ
ค่ะ
คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน
คืนนี้คู่เลิฟขอฝากกายฝากใจไว้กับเซ็นทาร่าชานทะเลรีสอร์ทแอนด์วิลล่านะครับ หลับให้สบายนะคู่เลิฟอิจฉาอย่างแรง <laughs> ยามเช้านะคุณผู้ชมครับที่นี่ก็สดชื่นบริสุทธิ์หากใครอยากจะมาชาร์จแบตนะนะอยู่เงียบๆในที่แสนสงบที่นี่เหมาะเหลือเกินเหมาะมากครับบรรยากาศเหมือนอยู่เกาะนะแต่ไม่ต้องนั่งเรือข้ามไปสบายใจสบายกระเป๋าและสำหรับโปรแกรมวันนี้คู่เลิฟจะพาไปหม่ำอาหารที่ร้านคนพลัด ถิ่น <laughs> หลงมาหรือไง นี่มาตราดนะห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะว่ามัน Amazing สุดๆ ที่นี่มีโชว์จากธรรมชาติรออยู่แล้ว
มาแล้วมาแล้วคุณผู้ชมต้องค่อยๆที่นี่คือร้านอาหารคนพลัดถิ่น แล้วเนี่ยเรากำลังซุ่มดูเหยี่ยวเขาบอกว่าเนี่ยช่วงเนี้ย เหยี่ยวมาเป็นร้อยเลยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
มาแล้วแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
มายัง
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแหม่มอ่า
หนูพูดเสียงดังได้ไหม
ได้ได้ครับ
บ๊อบบี้พี่บ๊อบบี้
ได้สวัสดีครับเออ
อ่าสวัสดีครับคุณ แต่
เหยื่อมาจากไง
เป็นการขุนอาหารปลามากกว่าเราไม่ได้ไปขุนเหยี่ยวหรือว่าไปเรียกร้องเหยี่ยวให้มา
ครับ
นะครับ
คือพี่เอียดให้อาหารปลา
อือ อ่าจริงๆแล้วขุนให้อาหารปลา
พี่เหยี่ยวเขามากินอาหารปลา
ทุก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมงวันละสองชั่วโมงเท่านั้นที่พญาเหยี่ยวจากธรรมชาติจะบินมาอวดโฉมเป็นร้อยๆตัว เขาจะมาเพื่อกินอาหารปลา <laughs> พวกไส้ไก่หมูบดที่พี่เอียดเขาผสมกับขนมปังให้ปลานั่นแหละครับเหยี่ยวขอกินด้วย
อันนี้เขาเรียกนกเหยี่ยวเหยี่ยวแดงคอขาวคุณสังเกตดูว่าที่เขาบินเนี่ยมันจะสีออกแดงๆใช่
แดง
ครับ
ไหมที่ลำคอจะขาว
ๆใช่
อ่าฮะ
โอ๊ยมาแล้ว
อ่าใช่เลย
นี่
อันนี้จะค่อยๆมาเรื่อยๆ
ปกติถ้าเราจะเห็นเหยี่ยวแบบนี้เราต้องเข้าไปแอบอยู่ในซุ้มเอากล้องจ้องจนไกลมากเลย
อือฮึ
อันนี้มาเหมือนเหมือนกินอาหารจากมือเราเลยอ่ะ
ใช่ฮะเราเราเราเคยดูอ่าสารคดี
ใช่ใช่
ใช
ใช่ไหมฮะ
่
ซุ่มอยู่เป็นเดือน
สารคดี อ่าต้องซุ่มนานๆถึงจะได้ภาพนกอะไรประมาณนี้
อันนี้เขากำลังลงเก็บอาหาร
อ่าสังเกตสังเกตจากที่เขาปุ๊บนะหยิบแล้วอ่าตอนนี้ป้อนเข้าปากเห็นไหม
ของ
เออ
เขาจะงององอปากเข้ามาที่ขาเขาทันทีเลย
เออเออเออใช่ใช่
ใช่ไหม
อ๋อ
ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะอันนี้คือเป็นการสะดวกทานหรือว่าสะดวกกินแล้วหยิบปุ๊บ แล้วก็งอปากไปที่ขา
กิน เอ็งกินกินเลย
แล้วอากินได้เลยใช่ไหมฮะ
ทำไมเขาไม่กินปลาเลย เคยเคยเคยหยิบปลาไหม
ส่วนใหญ่เขาเขาเขาจะไม่ค่อยถ้ามาที่นี่เขาจะไม่ค่อยรบกวนเรื่องปลาโดยปกติเราจะเข้าใจว่าเหยี่ยวเนี่ยจะจะต้องหาปลากินมาขโมยปลาอะไรประมาณนั้นแต่อันนี้ผมว่าจริงๆแล้วไม่ได้ใช่
ครับ
เขามากินอาหารปลามันอร่อยกว่าหนูว่าไส้กงไส้ไก่เต็มไปหมดเลย
ไม่ใช่ ท่าน อ่าพวกเศษหมูที่เราบดแล้วเล็กๆที่ลอยน้ำนี่คืออาหารอันโอชะเขาเลยนะมันจะมาเรื่อยๆฮะคุณบ๊อบบี้
โอ้ ก็เป็นร้อยเปล่า
เป็นฮะ
เป็นร้อย
อ่าไม่น่าต่ำจากสองร้อยตัว
เหมือนคือวิธีเขาลีลาลงไปเอามันแบบ
อ่าจะสวยงามมากเดี๋ยวให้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 อ่า
สวยงามมาก สวยมากมาก
บ๊อบบี้ลองดูนะ
เด็กคนให้อาหารเราก็เอาขนม
ตอนตอน ตอนเขาพลิก
เออเออนี่นี่โอ้โหบ๊อบบี้ว้าว
อ่า อ่าเนี่ยเป็นภาพที่จะสวยงามมากเลยตอนเนี้ย
ว้าวทั้งปลาทั้งนกเลยทีนี้
เหมือนเราอยู่ในสารคดีของ National Geographic เลยอ่ะใช่ป่ะ
จริง
อ่า จริงๆแล้วไม่ไม่เคยไม่เคยเห็นที่อื่นเลย
อารมณ์นั้นเลยเหรอ ใช่
ไม่ใช่ว่าจะได้ดูเหยี่ยวทุกวันนะคุณผู้ชมครับไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้ามาฝนตก <laughs> อดเลยเหยี่ยวจะไม่มาโชว์ตั้งแต่ตัวเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเกิดแดดดีๆเปรี้ยงเปรี้ยงแล้วโอ้โห มากันเป็นร้อยเลยทีเดียวคู่เลิฟครับอย่ามัวดูเหยี่ยวเพลินนะครับอาหารที่ร้านคนพลัดถิ่นนะแม่เขาก็เรอสแมนแตนไม่แพ้เหยี่ยว
แนะนำเลยพี่เกียรติจ๋าอันนี้คือ
จริงๆแล้วลูกค้าที่มาเนี่ยจะสั่งต้มยำน้ำน้ำข้น
โดน โดน
พอดีวันนี้ช่วงนี้จะมีกุ้งแม่น้ำ
อืม
ขณะนี้กำลังมี
เป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆไม่ใช่กุ้งเลี้ยงนะ
จ้ะ
เป็นธรรมชาติที่ได้มาจากแม่น้ำแม่น้ำคลองตาดเนี่ยนะครับ
อ้าวจริงเหรอ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นปลาบูปลาบูซึ่งได้จากธรรมชาติเหมือนกันปลาบูนึ่งซีอิ๊ว
ปลาบูปลาบู ตรงแก้มก็จะอร่อยใช่ไหม
แก้มปลาบู
เออน่ะ
แสดงว่าทานปลาเป็น
โอ้ต้มยำเมื่อกี้นี่
เทียม
ปูกับน้ำจิ้มพี่รสมากอร่อยในสามโลกเลย
อร่อยเลยกำลังเอาแค่เอาแก้มเข้าปากแล้ว
ปลาบู แกงคั่วสับปะรดไข่แมงดา นะฮะลองดู
อืม
ใช่ไหมครับ
ปลาบู
หอมแองดาไปเผาก่อนใช่ไหม
ต้องเผาก่อน ต้องเผาแล้วต้องทำความสะอาดเพราะพวกนี้จะมีเส้นเมา อันนี้เขาไม่ยังยังเอาออกไปแล้ว
ยังยังยังเอายัง แหมพอบอกแล้วเครื่องติด
อันนี้จะเป็นเอ็นหอยเขาเรียกเอ็นหอยจอบทอดกระเทียม
ปลาบูพี่เอกจ๋าอันนี้คือ
อันนี้เขาเรียกลาบปลาตะเพียน
แล้วรู้ไหมเมื่อกี้มาถึงถามเลยพี่เอกทำไมต้องเอาเกล็ดมันมาโรยด้วย
เกล็ดปลาตะเพียนเนี่ยมันจะกรอบแล้วก็ มันมันมีเสน่ห์ในการที่เราทานแล้วมันจะกรอบๆและอร่อยอ่ะลองลองทานดู
ครับชมชิมเชิญมาร่วมกันทำกิจกรรมสวนเสเฮฮาแวะเวียนไปวนมาเที่ยวตามภาษาภาษามีภรรยาพบกับชีวิตในหลากหลายรูปแบบออกมาลุยกันไม่ต้องซ่อนไม่ต้องแอบมีหลายอย่างที่เราต้องเห็นกันเยอะมาตลอดทัวร์กันเถอะนะที่เลิฟ คู่เลิฟ คู่เลิฟตลอนทัวร์ ไปด้วยกันไปไหนไปด้วยเราไปด้วยกัน คู่เลิฟ
เป็นยังไงบ้างบ๊อบบี้
สนุกหูแบบ
จากจุดที่ทุกคนมองแล้วก็ข้ามไปมองแล้วก็ข้ามไปต่อไปนี้ทุกคนคงจะทำเหมือนเราแล้วนะ
ผมอยากเน้นอีกทีนึงนะสองวันที่ตราดสองวันที่เกาะ
จ้ะ โอ้โหกำลังอิ่ม
มันจะอิ่มกว่าจะอิ่มกว่าก็จะสุดธรรมชาติกว่า
เออเออ มันเป็นการพักผ่อนที่พอดีเลยสำหรับวันหยุดยาวๆสักสี่วันนะคุณผู้ชมจะมีความสุขมากๆอิ่มอร่อยกลับไปคุยได้อีกหลายเดือนเลย
อันนี้เด่นอันนี้เด่นเดี๋ยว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 
เอาอย่างนี้เดี๋ยววันนี้เราลาคุณผู้ชมแค่นี้ก่อนนะฮะอาทิตย์หน้าพบกับเราสองผัวเมียได้ใหม่กับรายการคู่เลิฟตลอนทัวร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอขอบพระคุณอย่างงามๆครับเซนทาร่าชานทะเลรีสอร์ทแอนด์วิลล่าจังหวัดตราดนะครับใจดีมากเอื้อเฟื้อที่พักให้กับคู่เลิฟและทีมงานได้พักผ่อนหลับสบายและขอขอบพระคุณน้ำอกน้ำใจไมตรีของพี่น้องชาวตราดทุกๆท่านด้วยนะครับ
ข้ามไปเลย
ใช่หลายคนเป็นเหมือนคุณบ๊อบบี้เลยเพราะว่าบ๊อบบี้มาปุ๊บทำไมอ่ะ
เออมันอึดอัดนะ
นอนไม่หลับอะสิคะมันจะสยิวกิ้วทั้งคืนเลยมันหวานมาก
เออ ซีอิ๊วกิ้วแปลว่าอะไรซีอิ๊วกิ้วแปลว่าอะไร
มันหวานสวีท
โอ้ ยอายครับ
พอแล้วค่ะผ้าพอแล้วเนาะพอไหม
กำลังอิงเลย
บ๊อบบี้แกดูดิน่าอายแค่ไหนเด็กหยุดหยุดหยุดซ้อมมัน
อ่า
บ๊อบบี้หมดเลยอ่ะ
เนี่ยสลับซ้ายทีขวาทีอ่าอ่าชัก ชักขา
มานี่มาฉันให้น้ำให้
นะ
โพลิพัทจัดให้